ลำดับต่อนนี้ไป จะได้แสดงพระธรรมเทศนา บรรยายธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นอุบายแห่งความสงบใจ และเป็นแนวทางปฏิบัติ วันนี้ขอสรุป โอวาทปาติโมกข์ ที่ได้แสดงไว้แล้วนั้น รวมลงอยู่ ในหลักธรรมสามประการ คือหนึ่ง สอนให้เว้นจากการละกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต สอง สอนให้ประกอบสุจริต คือกายสุจริต วาจีสุจริตมโนสุจริตให้เกิดมีขึ้น สาม สอนให้ทำใจของตนให้ผ่องแผ้ว ทั้งสามประการนี้ เรียกว่า เป็นโอวาทย่อในโอวาทปาติโมกข์ ถึงจะมีข้อห้าม ข้อสอนอย่างใด ก็รวมลงอยู่ในหลักธรรมสามประการนี้ ท่านจึงเรียกกันว่าหลักธรรมสามประการนี้ เป็นหัวใจของโอวาทปาติโมกข์ หรือหัวใจของพระธรรม เมื่อเร็วๆนี้สมเด็จพระสังฆราช ท่านได้ให้โอวาททางหนังสือพิมพ์ท่านบอกว่า สิ่งทั้งปวงไม่ว่าอะไรต้องมีหัวใจ มนุษย์ก็มีหัวใจ สัตว์เดรัจฉานก็มีหัวใจ เพราะฉะนั้นธรรมะก็ต้องมีหัวใจ หัวใจของธรรมะก็คือโอวาทสามข้อดังได้กล่าวมาแล้ว ใจความสั้นๆก็คือ เว้นจากการกระทำทุจริตทั้งปวง สองบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม สามทำใจของตนให้ผ่องแผ้ว ให้ผ่องแผ้วปราศจากเครื่องเศร้าหมองคือความโลภความโกรธความหลง ทั้งสามนี้เป็นหัวใจ บุคคลที่นับถือพระพุทธศาสนา ถึงแม้มีความรู้น้อย หรือ ไม่ได้เล่าเรียนหนังสือ แต่จดจำโอวาทสามข้อเพียงเท่านี้ ก็สามารถที่จะไปปฏิบัติและสามารถรู้จักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตราบใดที่พุทธบริษัท ยังตั้งอยู่ในโอวาทสามข้อดังกล่าวมาแล้วนั้น ชื่อว่าปฏิบัติตามคำสอนในพระพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้เรื่อง ในการปฏิบัติคำสอนในพระศาสนา เพราะฉะนั้นโอวาทสามข้อ จึงเป็นหลักที่สำคัญ <coughs> ของพุทธศาสนิกชน จึงเรียกว่าเป็นหัวใจของโอวาทปาติโมกข์ เฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่สาม คือทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว ปราศจากความโลภความโกรธความหลง ใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังได้กล่าวมาบ่อยๆ เป็นหัวหน้าของกายและวาจา ถ้าหัวหน้าดี หัวหน้าบริสุทธิ์ หัวหน้าผ่องแผ้ว หัวหน้ามีคุณธรรม ผู้หัวหน้าที่สั่งการอะไรไปก็จะทำ ในทางที่ดีที่ชอบ ให้พูดอะไรก็พูดในทางที่ดีที่ชอบ เพราะ ใจเป็นหัวหน้าใจผ่องแผ้ว ตรงกันข้ามถ้าหากว่า ใจมัวหมองมืดมน ก็จะเป็นเหตุให้เกิด การทำการพูดมัวหมองไปตาม พระอาทิตย์และพระจันทร์ เมื่อมีเมฆมีหมอกมีฝน เข้าบังแสง แม้พระอาทิตย์จะมีพลังมาก พระจันทร์จะมีพลังมาก ก็ยังมัวหมองและมืดมิดได้ อกุศลคือความโลภความโกรธความหลง เข้าบังจิตใจของบุคคล ก็ทำให้จิตใจของบุคคลมัวหมองด้วยประการต่างๆในยุคปัจจุบันนี้ เราจะเห็น หรือได้ทราบโดยทั่วๆไปว่า อะไรต่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่ไม่น่าเกิดก็เกิดมีขึ้น วัดวาอารามต่างๆพระในระดับต่างๆ <coughs> มีความประพฤติเสียหาย ในขั้นอุกฤษคือปราชิก เป็นส่วนมาก ก็เพราะใจเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส และใจที่เศร้าหมองไม่ผ่องใสนั้น ย่อมทำบาปในทุกวัย วัยหนุ่มก็ทำบาปได้ วัยกลางก็ทำบาปได้ วัยแก่ก็ทำบาปได้ มีสภาพเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นใจเศร้าใจเศร้าหมองคือความโลภความโกรธความหลง จึงเป็นอกุศล ที่น่ากลัว ที่เป็นภัยต่อการกระทำความดี เป็นอย่างยิ่ง จึงควรพยายามชำระจิตใจของตน ให้เบาบางและหมดไปจากความโลภความโกรธความหลงนั้น ที่จริง อกุศลคือความโลภเป็นต้น เกิดมีขึ้นในจิตใจนั้น และทำให้ใจมัวหมอง ใจที่มัวหมอง ด้วยอกุศลดังได้กล่าวมาแล้วนั้น เป็นเหตุให้ทำบาปกรรมด้วยประการต่างๆคนที่ทำบาป ทำไม่ดี เช่น ระหว่างลูกกับแม่พ่อแม่ ลูกไม่ประพฤติตามโอวาทของพ่อแม่ก็ดี ก็เพราะใจเศร้าหมอง มีความโลภเป็นต้น หรือลูกศิษย์ ไม่ประพฤติตามคำสอนครูบาอาจารย์ก็ดี ก็เพราะมีใจเศร้าหมอง จึงประพฤตินอกรีดนอกรอย ประชาชนไม่ตั้งอยู่ในระเบียบแบบแผนกฎหมายบ้านเมือง ถือเอาแต่ได้ในประโยชน์ของตน ก็เพราะมีใจเศร้าหมอง ตลอดจน ความประพฤติลามก คนเฒ่าคนแก่กับเด็ก และอื่นๆอีก เป็นจำนวนมาก ในระดับครูอาจารย์ก็มี ในระดับพระสงฆ์องค์เจ้าก็มี ล้วนแล้วแต่ใจเศร้าหมองทั้งนั้น ความโลภความโกรธความหลง เป็นอกุศลไม่เข้าใครออกใคร สามารถที่จะเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าบุคคลนั้น จะอยู่ในภาวะใด เป็นภิกษุ เป็นคฤหัสถ์ ต่างโดยเป็นครูอาจารย์ เป็นข้าราชการและอื่นๆเมื่อความมัวหมองความมัวหมองนั้นย่อมเกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ประพฤติผิดทั้งสิ้นไม่ว่าภาวะนั้นจะเป็นอยู่อย่างไร เพียงแต่กันว่าปกปิดกันไว้เท่านั้นเอง หรือถ้าเป็นผู้ใหญ่มีอำนาจ บุคคลที่จะไปทำการจับกุมไม่มีอำนาจพอ ไม่มีบารมีพอ ความชั่วของบุคคลเหล่านั้นก็ยังปกปิดอยู่แต่ที่จริงก็เกิดความเศร้าหมองเช่นเดียวกัน สิ่งที่ทำไม่ดีไปแล้ว คนจะรู้หรือไม่รู้ ก็เป็นเครื่องเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส เป็นเหตุให้เกิดอกุศลกรรมความชั่วด้วยประการต่างๆ เหมือนน้ำเน่าน้ำเสีย แล้วถ่ายเททิ้งลงไปในแม่น้ำ ลำคลอง คนจะรู้หรือไม่รู้น้ำในแม่น้ำลำคลองก็พลอยเสียไปด้วยฉันใด ใจของบุคคลที่ถูกอกุศลเขาครอบงำแล้ว ถึงจะมีใครรู้หรือไม่รู้ก็เศร้าหมอง เพราะฉะนั้น คนเราจะดีหรือไม่ดี มิใช่เกิดอยู่ในสกุลที่มั่งคั่งสมบูรณ์ แต่เพราะเหตุแห่งการประพฤติปฏิบัติ โดยจิตใจเป็นหลักที่สำคัญ คนที่ มีความรู้ดีก็มี มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินก็มี แต่ถ้าใจเศร้าหมองแล้วก็ทำบาปได้ มิใช่ว่าคนทำบาปนั้นจะเป็นจะเพียงเฉพาะคนจนเท่านั้น คนใดที่เป็นคนที่มีใจเศร้าหมองมีโอกาสได้ทำบาปทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ความเศร้าหมองคือความโลภความโกรธความหลง จึงเป็นอันตรายแก่ชีวิต แก่ความเป็นอยู่อย่าง น่ากลัว เพราะอาจจะเกิดขึ้นกับบุคคลได้โดยไม่ยาก ถูกยั่วยวนให้โกรธก็อาจจะโกรธได้ง่ายๆถูกยั่วยวนให้เกิดความโลภ ความอยากได้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ จนเป็นเหตุให้ล้างผลาญซึ่งกันและกัน ล้วนแล้วแต่เป็นความไม่ดีเกิดมาจากใจเศร้าหมองทั้งสิ้น ธรรมและวินัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น ไม่ใช่เพื่อชำระอะไรชำระใจอย่างเดียว ที่แสดงไว้มากก็เพื่อเป็นไปตามจริตของบุคคล เพื่อชำระล้างจริตของบุคคล อันเกี่ยวด้วยความโลภความโกรธความหลง ธรรมและวินัยทั้งปวงจึงเป็นไปเพื่อความชำระใจ ของบุคคลให้ผ่องแผ้ว เพียงแต่ว่าบุคคลใดมีอารมณ์อะไรที่รุนแรง เรียกว่าจริต โลภะจริตหรือโทสะจริตหรือโมหะจริต และอาการของจริตเหล่านั้นก็ยังแยกออกไปอีก โลภะจริตอาจแยกออกไปเป็นราคะจริต ความอยากได้ในรูปในเสียง โลภะ ที่มีความอยากได้ในทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งเป็นไปต่างๆกัน ธรรมะที่จะต้องนำมาพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริง จึงต้องศึกษาเล่าเรียนนำธรรมะมาให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงแสดงทานศีลภาวนาว่าเป็นบุญ บุญนั่นแหละคือเป็นเครื่องล้างบาป แต่ถ้าบุญน้อยก็ไม่สามารถจะล้างได้ จึงต้องบำเพ็ญบุญกุศลไว้อยู่เสมอ <coughs> ทานเป็นเครื่องชำระล้างบาปคือโลภะ ศีลเป็นเครื่องชำระล้างบาปคือ โทสะ ภาวนาเป็นเครื่องชำระล้างบาปคือโมหะ อันนี้เป็นคำพูดแบบสามัญ ความเป็นจริงแล้ว กุศลอกุศล ไม่มีอะไรล้างกันได้ เพียงแต่ทำให้มากอย่างไหนมากอย่างนั้นก็มีกำลัง ก็ครองอยู่ในฝ่ายที่มีอำนาจ ผลที่มีอำนาจมากก็ให้ผลขึ้น เหมือนกับบุคคลมีพวกมาก บ้านไหนคนไหนก็เป็นพวกของคนคนนั้น เพราะฉะนั้นคนนั้นทำชั่วในขณะนั้นจึงยังไม่มีใครกล้าแตะต้อง บุญก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่า มีมากเข้าคุ้มครอง บุคคล ซึ่งกำลังทำความไม่ดีอยู่ก็ยังไม่สามารถจะ ให้เกิดผลคือความชั่วได้ที่จริงความชั่วเกิด แต่ไม่ปรากฏ เป็นผลออกมา ในการรับทุกโทษ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เป็นแต่เพียงโทษเกิดขึ้นสุมรุมกลุ่มอยู่ในจิตใจ ต่อเมื่อ หมดอำนาจบุญคุ้มครอง จึงได้รับผลเต็มที่ เพราะฉะนั้นบุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป เพียงแต่ว่าอย่างไหนมากอย่างนั้นก็เข้าคุ้มครอง วัตถุต่างๆที่เก็บใส่ในฝ่ามือ มีใบไม้บ้าง ท่อนไม้บ้าง เปลือกไม้บ้าง ดอกไม้บ้าง ผลไม้บ้าง หินบ้าง ใส่ไว้ในฝ่ามือขึ้นไปที่สูงทิ้งลงมา อย่างไหนหนักอย่างนั้นก็ถึงดินก่อน ฉันใด บุคคลทำกรรมอันใด ถ้ากุศลกรรม มีมาก แม้เคยทำบาปมากุศลกรรมก็ให้ความคุ้มครอง เว้นไว้แต่บาป ที่เป็นอนันตริยกรรม คือบาปหนักที่สุดคือหนึ่งฆ่าบิดามารดา สองฆ่าพระอรหันต์ หนึ่งฆ่ามารดา มาตุฆาตสองฆ่าบิดาปิตุฆาต สามอรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์สี่โลหิตุบาททำร้ายพระพุทธเจ้าห้าสังฆเภท ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ในอภิฐานหกท่านจัดไว้อีกอย่างหนึ่ง คือไปเข้ารีดเดียรถีในขณะที่บวชอยู่ ถ้าสึกไปแล้วไม่ห้าม ถ้าไปเข้ารีดเดียรถีกำลังที่บวชอยู่ ท่านกล่าวว่ามีโทษหนักเท่ากับอนันตริยกรรม พวกภักดีต่อไทยต่างด้าวเท้าต่างแดน ย่อมเป็นความเสียหายแก่หมู่คณะ <coughs> อาการบาปห้าประการซึ่งเรียกว่าอนันตริยกรรม เป็นบาปหนักที่สุด เหมือนกับพาสิ่งของต่างๆในมือ ทิ้งลงมาหินหนักกว่าเขา ย่อมถึงดินก่อน ผู้ทำกรรมอันใดอันหนึ่ง แม้ได้เคยบวชเรียน แม้ได้เคยทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่า แม้ได้เคยเลี้ยงดูบิดามารดา อย่างใดอย่างหนึ่งมาก็ตาม แต่เมื่อทำอันตรอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง บาปกรรมอันนั้นย่อมให้ผลก่อน พระเจ้าอาชาติศัตรู ฆ่าพระบิดาคือพระเจ้าพิมพิสาร แต่มีโอกาสได้บำเพ็ญบุญกุศลอย่างสูงสุดคือ เป็นองค์ศาสนูปถัมภ์ในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ที่ถ้ำสัตบรรณคูหาเมืองราชคฤห์ ยังพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามิให้เสื่อมสูญ ถึงอย่างนั้นถึงกระนั้น ยังต้องได้รับโทษคือลงอเวจี และ ในปัจจุบันชาติ พอมีลูกโตขึ้นมา พระราชโอรสก็ฆ่าพระเจ้าชาติศัตรู แสดงถึงว่ากรรมอนันตริกรรมนั้น แรงมากไม่มีสิ่งอะไรอื่นที่จะมาขวางได้ เฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ทำอนันตริยกรรมแล้ว หมดสิทธิในเรื่องการปฏิบัติให้ถึงโลกุตตรธรรม เป็นอภัพพะบุคคล ในโลกุตตรธรรมทันที ข้อนี้พระศาสดาตรัสเอง พระเจ้าชาติศัตรูหลังจากประหารบิดาแล้ว รู้จักบาปขึ้นมา ให้หมออาชีวกและ มหามาตย์พาไปเฝ้าพระศาสดา พระศาสดาได้ทรงแสดงธรรมะ โปรดอย่างเต็มที่ พระเจ้าชาติศัตรูไม่สามารถจะดวงได้ดวงตาเห็นธรรม เพียงแต่นับถือเท่านั้นเอง พอพระเจ้าชาติศัตรูกลับไปแล้วพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ถ้าอาชาติศัตรูไม่ทำปิตุฆาต วันนี้อย่างน้อยต้องได้พระโสดาบัน แต่เพราะทำปิตุฆาต จึงหมดสิทธิ ในการบรรลุโลกุตตรธรรมตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ต้องไปเสวยกรรม ที่ฆ่าบิดาของตนไว้ อย่างเที่ยงแท้แน่นอนหนีไปทางไหนไม่พ้น บุญใดๆในโลกนี้ ไม่มีโอกาสที่จะขวางกั้นทางอนันตริยกรรมได้เลย สิ่งเหล่านี้เกิดจากใจมัวหมอง คือความโลภความโกรธความหลงทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ความโลภความโกรธความหลงอย่ามองเป็นแต่เพียงตัวหนังสือ หรือเคยชินกับอารมณ์เหล่านั้น แท้ที่จริงแล้วมีโอกาสแล้วให้ผลร้ายแรงมาก และให้ผลร้ายแรงมากๆแล้วก็ต้องได้รับผลอันนั้น หนีจากผลอันนั้นไปไม่ได้ ดุจพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นตัวอย่าง ฆ่าบิดาไว้ ก็ต้องถูกลูกชายฆ่าตัวเอง ฆ่าตายแล้วยังไม่หมด แห่งอกุศล ปิตุฆาต ยังต้องสู่อเวจีเสวยทุกขเวทนา หาประมาณไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ ความโลภความโกรธความหลงท่านจึงเรียกว่า เป็นรากเหง้าของอกุศล เป็นสิ่งที่ทำให้ใจมัวหมอง ที่ว่ารากเหง้านั้นท่านเปรียบด้วยต้นไม้ ต้นไม้ที่มันจะขึ้นมันจะยืนต้นอยู่ได้ มันมีรากมีเหง้ามีหัว <coughs> รากเล็กรากน้อยรากใหญ่เพื่อแสวงหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นลำต้นมันก็เจริญขึ้น อกุศลคือโลภะโทสะโมหะ เกิดมีอยู่ในจิตของบุคคลใด มันก็แสวงหาอาหารคือบาป ให้ฟ้างฝางยิ่งขึ้นแรงกล้ายิ่งขึ้น ต้นไม้จากเล็กๆก็ขึ้นโตมาจากราก โตขึ้นโตขึ้นมันก็มีกำลังแรงขึ้นใหญ่ขึ้น ต้านทานลมและอื่นๆได้ บาปมีโลภะเป็นต้นก็เช่นเดียวกัน แก่กล้ามากขึ้นมากขึ้นก็ไม่เกรงกลัวอะไร ไม่รู้จักความโลภไม่รู้จักความโกรธไม่รู้จักความหลง มัวเมา อยู่กับสิ่งที่เอตนเองต้องการ เพราะ ถูกอกุศล ครอบงำอย่างเต็มที่ และ เพียงแต่ตัดต้น แต่รากมันยังอยู่ต้นไม้ก็ไม่ตาย มีศีลห้ามไม่ให้ทำอทินนาทาน กิริยาที่ไม่ทำอทินนาทาน เป็นแต่เพียงเหมือนตัดต้นไม้ แต่รากมันยังอยู่ ยังไว้ใจไม่ได้ว่าวันใดวันหนึ่งมันจะทำขึ้นอีก เหมือนต้นไม้ที่ตัดต้น วันใดวันหนึ่งมันจะงอกต่อขึ้นอีก เพราะฉะนั้นโลภะโทสะโมหะจึงเรียกว่ารากเหง้า ของอกุศล รากเหง้าของหนทางไม่ดี รากเหง้าของกิเลสทั้งหลายอันใด ยังไม่เกิดมีขึ้นถ้ามีโลภะโทสะโมหะ กิเลสเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ทำการละเสีย ด้วยทานศีลภาวนา เมื่อละ อกุศลเหล่านี้ท่านเรียกตรงกันข้ามว่าอโลภะความไม่โลภ อโทสะความไม่โกรธอโมหะความไม่หลง อโลภะอโทสะอโมหะเป็นรากเหง้าของกุศล เป็นรากเหง้าของความดี ความดีอันใด ที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดมีขึ้นถ้ามีอโลภะอโทสะอโมหะ เพราะฉะนั้นจึงควรสร้างสมให้เกิดมีขึ้น ให้กุศล เกิดมีแก่กล้ามากยิ่งขึ้น กำลังของกุศลคือบุญมีมากขึ้น ใจก็จะเป็นบุญ เมื่อใจเป็นบุญจะนึกคิดทำอะไรก็เป็นบุญ พูดอะไรก็เป็นบุญ ย่อมละเว้นไปโดยอัตโนมัติคือในตัวเพราะรู้ตามความเป็นจริง บุคคลผู้มีความรักบุญ ก็ต้องเกรงกลัวและเกลียดบาป บุคคลผู้มีความรักบาป ก็ย่อมเกลียดบุญ สภาพของความรู้สึกในใจโดยธรรมชาติเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงควรสั่งสมอโลภะอโทสะอโมหะ ด้วยการเจริญศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนาให้เกิดมีขึ้น เพื่อให้จิตใจของตนได้ผ่องแผ้วปราศจากความโลภความโกรธความหลงดังกล่าวมา อันนี้เป็นหัวใจของโอวาทปาติโมกข์ด้วยประการฉะนี้ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจอบรมจิตของตน พิจารณา อกุศลโลภะโทสะโมหะให้เห็นเป็นส่วนไม่ดี เป็นบาปเป็นสิ่งที่น่าเกลียด เป็นสิ่งที่มนุษย์ผู้มีใจสูงไม่ควรกระทำ และพิจารณาให้เห็นถึงอโลภะอโทสะอโมหะ ให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำให้เกิดมีขึ้นเพราะเป็นความดี เป็นความสงบสุข เป็นความสว่างในชีวิต เป็นความร่มเย็นเป็นสุขทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า ต่อนนี้ไปเพิ่งน้อมจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วตั้งใจ ภาวนาพุทโธพุทโธตามที่เคยปฏิบัติมา เพื่ออบรมจิตของตนให้ตั้งมั่น ให้คล่องแคล่ว เพื่อภูมิธรรมคือเกิดวิปัสสนา ในการชำระกิเลสภายในใจในส่วนลึกส่วนละเอียด ให้หมดจดตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป